ใช่ไหม
ถ้าบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์อยากให้ติดตามต้องฝากกดติดตามด้วย
ใช่ครับเดือนมกราคม68ก็มาอีกแดงหม้ออำเภอเขื่องในโอ
ฝาก้กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ
ใช่ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงก็คือกำลังใจของพวกเราทีมงานเสียงอีสานนะครับ อาจารย์เอก สงสารป้าเดี่ยวครูบาเจ้าชู <laughs> อยากให้มาเบอร์เขมราช
อยากขายความแบบนี่ อยากขายความแซ่บ
ไม่ได้เจ้าคำคมขอหนึ่งคำคมค่ะไม่ได้เจ้าชู้
ไม่รู้ไม่มีคำพูด
ไม่มีคำคมเหรอโอเค ส่งน้ำแข็งในงานเพิ่งได้กลับครับแม่ค้าเยอะอ๋อวันนี้มีพี่ฝนธนสุนทรไหมมีครับพี่ชานชัยด้วยครับบรรยากาศหน้างานนะครับต่อแถวเข้าแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะ คนแน่นละเด้อพี่น้อง พิเศษนะคะวันนี้พี่มีพี่ฝนธนสุนทรนะคะปอยฝ้ายมาลัยพรแม่นกน้อยอุไรพรนะครับผม
ก็ต้อง
แล้วก็พี่บาส
อุไรพร
อุไรพรเหรอ
น้องรักเสียงอีสาน
อสมหนองใส
เขาว่าล่ะ
ลืมปั๊ม สวัสดีพี่น้ำไก่ครับ นี่นะฮะ ตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับทุกคน
ทีมงานค่ะ ทีมงานเสียงอีสาน
ขอปั๊มมาหน่อยทีมงานนะ แมนครับ <laughs> เกือบไม่ได้เข้าแล้วนะคะเมื่อกี้ หน้าไม่เหมือนทีมงานนะหน้าเหมือนคนส่งน้ำแข็งแหม อ๋อ อันนี้อะไรนี่สหอเหรอ
รอหอ
สอ
คนเยอะแล้วนะ
ใช่ คนเกือบครึ่งสนามแล้วอ่ะ
โอ้ยช่างไฟเขาปีนเมื่อกี้น่ารัก
หรอ สรุปยังไงว่า เอ้าเยโมเหรอ ปกตินะไม่โทรหาฉันนะ แตกแท้ๆวิกซาทุกครับ มาเต้าความรัก แอคเตรียมโพสต์อกหักยัง อาจารย์บอกว่าแอคเตรียมโพสต์อกหักยัง อาจารย์
อาจารย์ครับผมไม่โพสแล้วครับต่อไปนี้ผมจะโพสคอนเทนต์วงเราครับ ถ้าเธอมีแฟนเหรอ
เหมือนจะมีอยู่ในวงหรือเปล่า ไม่มีเหรอ
อุ้ยเวทีเราสวยมากเลยครับทุกคนไม่ต้องพูดเป็นเรื่องอื่นเอานี่
เหรอ อันนี้ใต้ลายยังครับซอเวบอก
เราไลฟ์สดเพจวงเราก็ต้องพูดเรื่องงานนะครับทุกคน ครับ อยู่แถวเครื่องใน หรือว่าอยู่อำเภอเมืองอุบลพี่น้องฝ่ามาเพราะว่าบัตร50 บาทบัตรการกุศล50 บาทนะคะมีแม่แม่มานั่งรอแล้วนะคะนี่ทุกคน คนเยอะมาก วันนี้ใครพาดพิงอสมหนองใสอสมจะเปิดเผยตัวจริงค่อยจะพาดพิงคนแรกค่ะเปิดมาเลย